สวัสดีครับทุกคนครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับทำไมเราถึงมีอาการเรียกว่าอาการแฮงก์ หรือภาษาบ้านๆก็เรียกว่าเมาตกค้างนะครับ ข้อมูลเป็นยังไงนะครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ ต้องบอกว่าเวลาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับฤทธิ์สำคัญเลยที่ทำให้เรามีอาการเมาก็คือตัวแอลกอฮอล์นี่เองนะครับ แอลกอฮอล์เนี่ยจะเข้าไปกระตุ้นนะครับ สารประสาทในสมองเราส่วนกลางนะครับทำให้มีทั้งอาการเซเดินไม่ตรงนะครับแล้วมีอาการเรื่องของความรับรู้ drop ลงนะครับช่วงที่มีอาการเมานะครับและหลายๆคนเนี่ยนอนพักแล้วนะครับตื่นมายังมีอาการหลงเหลือตกค้างอยู่เช่นยังมึนพูดจาไม่รู้เรื่องอยู่เรียกว่าอาการ hangover นะครับข้อมูลหลักๆเลยก็คือแอลกอฮอล์นะดูดซึมที่ลำไส้เล็กนะครับไม่ได้ดูดซึมที่กระเพาะอาหารเหมือนอาหารบางชนิดเช่นโปรตีนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ทำให้แอลกอฮอล์เนี่ยจะต้องผ่านกระเพาะอาหารแล้วไปสู่ลำไส้เล็กค่อยๆดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดื่มแอลกอฮอล์ตอนท้องว่าง อันนี้แน่นอนนะครับแอลกอฮอล์จะผ่านกระเพาะสู่ลำไส้เล็กโดยเวลาเร็วนะครับก็จะทำให้เราเมาแล้วเราก็บางครั้งกินมากจนมีอาการเมาจนไม่รู้ตัวแล้วก็มีอาการ hangover ในวันรุ่งขึ้นนะครับวิธีการป้องกันเบื้องต้นคือควรทานแอลกอฮอล์นะครับในช่วงที่ท้องไม่ว่างนะครับง่ายๆเลยคือมีอาหารอยู่ในกระเพาะเต็ม เวลาเราดื่มแอลกอฮอล์ลงไปในกระเพาะแอลกอฮอล์ก็ต้องพักอยู่กับอาหารก่อนนะครับถึงจะค่อยๆย้ายจากกระเพาะอาหารไปสู่ลำไส้พร้อมๆกับอาหารแล้วต่างคนต่างก็ถูกดูดซึมไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารเองนะครับเกลือแร่เองวิตามินน้ำตาลเองรวมทั้งแอลกอฮอล์ทำให้ร่างกายก็จะค่อยๆ balance ทั้ง สิ่งที่เราเป็นเรียกว่าน้ำตาลเกลือแร่กลูโคสเหล่านี้นะครับ กับแอลกอฮอล์ที่ให้มีอาการ hang นะครับถ้า2อย่าง balance กันเนี่ยเราก็จะเมาช้าลงเมาช้าลงแล้วก็มีโอกาสที่จะ hangover ในวันรุ่งขึ้นเนี่ยน้อยลงด้วยนะครับ ถัดมานะครับก็แน่นอนนะครับกินแอลกอฮอล์ผสมน้ำนะครับย่อมมีโอกาสที่จะได้รับส่วนผสมของแอลกอฮอล์น้อย นอกจากนั้นนะครับปริมาณน้ำก็ยังเป็นปริมาณที่ดูดซึมเข้าไปในร่างกายนะครับทำให้ผลของแอลกอฮอล์เนี่ยก็น้อยลง กินเพียวๆกินช็อตยังไงก็เมา hangover มากกว่ากินแบบผสมไม่ว่าจะผสมน้ำอัดลมผสมโซดาก็ตามนะครับยิ่งผสมเยอะจางเท่าไหร่โอกาสที่จะเมาหรือ hangover ก็น้อยนะครับแล้วก็ว่ากันว่านะครับเวลาดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับถ้าเรากินแอลกอฮอล์เยอะนะครับร่างกายเราก็จะขับน้ำหรือขับปัสสาวะพร้อมกับแอลกอฮอล์ที่เยอะตาม มีข้อมูลนะครับว่ากินแอลกอฮอล์ประมาณ3แก้วครึ่งเนี่ย ร่างกายจะสูญเสียน้ำกับการปัสสาวะออกมาถึง1ลิตรกว่าๆเรียกว่า1ควอตนะครับ1ควอตก็ประมาณ 1.13 ลิตรนะครับ กินแอลกอฮอล์3แก้วปัสสาวะออกมาใน1ลิตรเลย ยิ่งเราปัสสาวะมากๆร่างกายเราจะอยู่ภาวะขาดน้ำนะครับ dehydrate พอเราขาดน้ำแอลกอฮอล์ที่เราดื่มเข้าไปอีกนะครับมันก็จะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับโอกาสที่มีอาการเมามากขึ้นแล้วก็มีโอกาส hangover เช่นกันนะครับ สุดท้ายนะครับการดื่มเครื่องดื่มนะครับไม่ว่าจะเป็นเบียร์เหล้าไวน์หรือเหล้าขาวนะครับ บางชนิดนะครับโดยเฉพาะชนิดที่มีสีเข้ม นะครับมักจะมีเรียกว่าอนุภาคแขวนลอยในเครื่องดื่มหรือที่เรียกว่า congener นะครับคืออนุภาคแขวนลอยในเครื่องดื่มนะครับซึ่งพบได้ในกลุ่มที่เป็น dark rum นะครับเหล้าดำสีเข้มหรือวิสกี้หรือไวน์แดงพวกนี้นะครับอนุภาคที่เติมเข้าไปหรือเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้ร่างกายเราเมามากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่ hangover ได้เพราะฉะนั้นถ้าเลือกทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สีอ่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นวอดก้าจินหรือรัมขาวพวกนี้นะครับก็จะมีอนุภาคแขวนลอยที่ว่าเนี่ยน้อยลงโอกาสที่จะเมาหรือตกค้างหรือมี hangover ก็น้อยนะครับ ส่วนเหล้าที่ผสมเองนี่ต้องระวังนะครับเพราะว่าคนแต่ละคนผสมเนี่ยที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับไม่ผ่านอย. มีโอกาสที่จะใส่สารแปลกปลอมเข้าไปบางคนใส่แอลกอฮอล์หรือว่าเป็นเมทานอลเนี่ยเข้าไปมีโอกาสที่จะตาบอดหรือเสียชีวิตได้เพราะว่าแอลกอฮอล์ที่เรากินได้คือเอทานอลนะครับส่วนเมทานอลนี่เป็นแอลกอฮอล์ที่อยู่ในน้ำมันเอามาทานเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ต้องระวังแต่ว่าบางคนเหล้าเถื่อนเนี่ยเอาอย่างนั้นมาผสมเลยก็มีนะครับ วิธีแก้นะครับสำหรับการป้องกันการ hangover นะครับก็คือ1นะครับ กินพวกน้ำเกลือแร่นะครับเพราะว่าร่างกายเราเวลาเสียน้ำจะเสียเกลือแร่ตามพอเกลือแร่วิตามินขาดหรือตกเนี่ยโอกาสที่ hangover จะสูงนะครับเพราะฉะนั้นกินน้ำเยอะๆนะครับยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งเยอะเนี่ยโอกาสที่จะมีการ hangover จะน้อยเพราะฉะนั้นคือก่อนที่เราจะเมาหมดสติกินน้ำให้เยอะก่อนอย่างน้อยก็เป็นการปัสสาวะละล้างเอาแอลกอฮอล์ออกมานะครับไม่ให้มันตกค้างในร่างกายเรา สุดท้ายนะครับมีรายงานว่าการดื่มกาแฟนะครับหรือง่ายเลยคือต้องการคาเฟอีนในกาแฟสามารถที่จะไป balance กับแอลกอฮอล์ได้นะครับบางคนก็กินกาแฟแล้วก็ลดอาการ hang ได้นะครับก็สำหรับ สรุปการ hangover การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จนมีอาการ hang ก็แบบนี้ครับแต่คุณหมอเองก็บอกนะครับว่า ดื่มให้น้อยหรือไม่ดื่มเนี่ยเป็นวิธีที่ดีสุดที่จะไม่ hang ไม่ดื่มก็คือไม่ hang ครับก็ฝากไว้ครับข้อมูลสำหรับการป้องกันหรือชะลอการ hangover สำหรับการ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับถ้าประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนของท่านนะครับดีนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับเพราะผมไม่อยากทุกคนป่วยครับ